One, two, three, come on!
สวัสดีค่ะ ร้านพิศิษฐ์แทรกเตอร์นะคะ วันนี้เราจะมารีวิวรถยันม่า EF 393T นะคะ ยันม่า39 แรงนะคะ สวยๆนะคะคันนี้ สีเดิมนะคะ ไม่แกะเครื่องไม่ทำสีนะคะ ยางดีทั้ง4เส้นนะคะ เดี๋ยวพาชมรอบๆคันนะคะ รถสวยมากนะคะ เดิมๆเลยนะคะ ไม่แกะเครื่องไม่ทำสี เดี๋ยวจะลองให้ดูนะคะ เครื่องแน่นนะคะ ยกด้านหน้าให้ดูนะคะ ขึ้นลงได้ปกติค่ะ หลังขึ้นลงได้ปกตินะคะ เครื่องดีมากนะคะคันนี้สภาพดีนะคะ สภาพสวยเดิมๆเลยค่ะ ถ้าเกิดใครสนใจนะคะ ก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะคะ ที่เบอร์ 0872412239 นะคะ ร้านอยู่ที่บ้านหนองกระสัง ตำบลด่านจาก อำเภอโนนไทย จังหวัดนครราชสีมานะคะ สนใจก็เข้ามาคุย เข้ามาดู เข้ามาลองรถสอบถามได้นะคะ ตัวรถพร้อมด้านหน้าแล้วก็ ผานหลังนะคะ ราคาอยู่ที่ 270,000 บาท หรือตัวรถด้านหน้าผาโรตารี่นะคะ โรตารี่ตีดิน ราคาอยู่ที่ 275,000 บาทนะคะ เลือกได้นะคะ สนใจเข้ามาดูได้นะคะ
One, two, three, come on!